วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักการทำงานที่ขาวผ่องฟาร์มกันนะครับ ลักษณะการทำงานที่ฟาร์มนะครับ ช่วงเวลา 6 โมงถึง 7 โมงเช้านะครับ เราจะเริ่มให้อาหารปลานะครับ แต่ละบ่อนะครับ ทางฟาร์มนั้นเป็นฟาร์มที่เลี้ยงปลากระพงไซส์ยักษ์ โดยแต่ละบ่อจะใช้เวลาเลี้ยงอยู่ที่ 2-3 ปีถึงจะได้ไซส์ 6-7 กิโลกรัมต่อตัว พอปลาถึงไซส์จะทำการลากอวนจับปลาเพื่อที่จะนำปลานั้นไปแปรรูปแล้วส่งออกครับ เมื่อลากอวนเสร็จนะครับ จะนำปลามาคัดไซส์ที่โรงทำปลานะครับ โดยจะแยกไซส์ปลาตามตะกร้า โดยไซส์ปลานั้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาครับ จากนั้นเราจะนำปลามาทำอิเคจิเมะนะครับ โดยการเจาะหัวนะครับ ตัดเหงือก ตัดโคนหางและเจาะกระดูกตรงโคนหางครับ จากนั้นเราจะนำปลามาล้างน้ำสะอาดนะครับ ที่มีความเย็นอยู่ที่ 15 องศา แล้วล้างต่อด้วยน้ำที่ใส่คลอรีนความเข้มข้นอยู่ที่ 1.25 ppm โดยใส่ 375 ml ต่อน้ำ 300 ลิตรครับ ทางฟาร์มนะครับ จะมีการตรวจเช็คค่าออกซิเจนในน้ำนะครับ ช่วงเช้าเวลา 8 โมง และช่วงบ่ายเวลาบ่าย 2 ทุกวันนะครับ จากนั้นจะมีการตรวจน้ำนะครับ โดยจะหาค่าแอมโมเนีย ไนไตรท์ pH และอัลคาไลน์นะครับ ทุกๆ 3 วันนะครับ โดยจะใช้ชุดคิดในการตรวจครับ หลังจากตรวจคุณภาพน้ำแล้วพบว่าบ่อไหนมีค่าแอมโมเนียกับไนไตรท์สูง จะทำการหมักจุลินทรีย์ โดยจะใช้กากน้ำตาล 5 กิโล และจุลินทรีย์ผง 5 กรัมนะครับ ต่อน้ำ 200 ลิตรครับ จากในคลิปนะครับ จะเป็นการเติมปูนแคลเซียมนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มค่าอัลคาไลน์ภายในบ่อ เพื่อที่จะทำให้เกล็ดปลานั้นแข็งแรงครับ ต่อไปจะเป็นการเตรียมบ่อและลงลูกพันธุ์ปลานะครับ โดยทางฟาร์มนะครับ จะมีการฉีดเลนทุกครั้งหลังจากจับปลาครับ จากนั้นจะทำการกั้นคอกระหว่างกลางของบ่อนะครับ โดยจะใช้ไม้ไผ่กับผ้าเขียวนะครับในการกั้น แล้วจะทำการโรยปูนขาวและปูนแคลเซียมนะครับ ลงภายในบ่อ เพื่อที่จะปรับสมดุลดินนะครับ ให้ไม่เป็นกรดหรือด่างมากเกินไป ต่อไปจะเป็นการเตรียมลงลูกพันธุ์ปลานะครับ เราจะทำการตั้งคอกให้อาหารปลา ลูกปลานั้นทางฟาร์มซื้อมาจากฟาร์มเอกชน ก่อนอื่นจะต้องชั่งปลาว่าแต่ละตัวมีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ 5 กรัมต่อตัวหรือไม่ โดยการสุ่มชั่งลูกปลาแต่ละตัวเป็นจำนวน 5 ตัวครับ หลังจากนั้นจะทำการปล่อยลูกปลาลงสู่บ่อนะครับ โดยแต่ละบ่อนั้นจะปล่อยลูกปลาอยู่ที่ 5,000 ตัวต่อบ่อนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำงานส่วนแปรรูปนะครับ ทางฟาร์มนั้นจะมีมาตรฐานโดยจะให้ใส่เครื่องแบบป้องกันเชื้อนะครับ กับการล้างมือก่อนเข้าโรงงานทุกรอบครับ หลังจากคัดแยกปลาเสร็จนะครับ จะนำปลามาทำการขอดเกล็ดด้วยเครื่องขอดเกล็ดอัตโนมัติครับ จะสามารถใส่ปลายักษ์ได้ 5-6 ตัวนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ 8 นาทีนะครับ หลังจากขอดเกล็ดเสร็จแล้วจะนำปลานั้นมาทำการดองน้ำแข็งไว้ข้ามคืน 1 คืนครับ จากนั้นก็จะนำเอาปลาที่ดองไว้มาแล่ตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ หลังจากแล่ปลาแล้วจะนำปลาที่แล่มาแช่ไว้ในห้องเย็นที่อุณหภูมิติดลบ 20 องศา แช่ไว้เป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงครับ จากนั้นจะเอาเนื้อปลาที่แล่มาแพ็คตามไซส์และออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งแล้วเอามาซีลบรรจุลงกล่องพร้อมขายสินค้าครับ โดยสินค้าที่รอการขายนั้นจะนำมาเก็บไว้ในห้องเย็นที่อุณหภูมิติดลบ 10 องศาครับ